รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย New MG HS PHEV
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีท้ายครัวครับรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
สวัสดีค่ะ ไม่เอาตามประตู
วันนี้ วัยรุ่นอย่างเรานี่ตื่นเต้นมากนะเพราะว่าอะไรว่า
ใช่ อืม ทำไม
ลูกชายชอบนักร้องเพลงนี้สุดๆพี่ไม่มีเลยวิตองมีแต่นี่ก่อนโต
เพลงอะไร โอ้โห แต่แกเอ้ยเออดีๆเออพ่อก็ชอบใช่ไหมดูวัยรุ่น
พ่อก็ชอบ คือสไลด์ไปยังไงยังไงก็ต้องเจอเพลง
ใช่ เพลงนี้ดังมาก ฉันเห็นใน TikTok อย่างเงี้ย
เอ
โอ้ยก็มีเซเลบดาราอะไรเต้นกันเพียบเลยอ่ะค่ะฉันเดี๋ยวฉันจะไปเต้นกับลูกบ้าง
อ จริงจริงจริง อ่ะอยากรู้ว่าเขาดังขนาดไหนไปดูกันก่อน
เออ ค่ะ
ตีท้ายครัววันนี้ทำความรู้จักหนุ่มน้อยชาวฉะเชิงเทราวัยเพียง 15 ปี ที่สู้ชีวิตจนกลายเป็นแร็ปเปอร์สุดฮอตที่มีเพลงฮิตติดหูอยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโต
ความฮอตประหลอดแตกทำให้ยอดวิวทะลุ100 ล้านวิวเพียงแค่เวลา 1 เดือนเท่านั้น แถมเหล่าดาราต่างๆก็นำเพลงนี้ไปเต้น TikTok มากมาย
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก่อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบากนะหรือว่าน้องจะทนอยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน
แถมยังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้วงการเพลงไทยกับการเป็นเพลงไทยเพลงแรกที่ได้ขึ้นไปติดอันดับที่ 89 ของชาร์ต Billboard Global เราไปทำความรู้จักหนุ่มน้อยคนนี้ให้มากขึ้นดีกว่าครับกับน้องสไปรท์สุกลวัฒน์พวงสมบัติ
เป็นไงล่ะฮอตปะล่าฮอตปะล่า
โอ้ยฮอตจริงๆต้องยอมรับเลยอ่ะพศเนี้ย
พี่ไม่มีลุยวิตอง
เออ โอ้นี่เป็น
มีแต่นี่ก่อนโต พี่เชื่อไหม
ต่อต่อต่อ
เชื่อไหมเขินเหมือนกันนะ
เดี๋ยวคุณมาทำอะไรคุณมาทำอะไรเนี่ย
ประชาชนอยากเห็น
เออคุณ
หนุ้ยเหรอฮะ
ฮะ
อยากเป็นศิลปินพี่
อ๋อเหรอ
จะเป็นศิลปิน
วันนี้คือบอกเลยว่าคือเคยทำเพลงของตัวเองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ
เออเพลงของคุณอะไรนะ
ชื่อเพลงอะไรนะ
พรหมจรรย์ฮะ พรหมร้องยังไง
เออ
เขินเหมือนกัน
อะไรนะไอ้ฉันนั้นชื่อพรหมจรรย์
เขินเหมือนกัน พรหมจรรย์ พรหมจรรย์เอานี้แล้วกัน ไม่ต้องไปหาเขาแล้วไม่ต้องไปหาสไปรท์แล้วไปกับนุ้ยดีกว่าไป
ไปไปไป
เดี๋ยวก่อน
พรหมจรรย์ดีกว่า
ในดูฟังได้ในไหนอะ YouTube เหรอ
ฟังได้ที่ไหน พี่โอออกมาปีนึงแล้วอะ
แล้วนี่คืออะไรนุ้ยจะมาสมัครเป็นนักร้องจะออกอีกเหรอ
คือเพลงของนุ้ยเนี่ยทุกวันนี้คือยอดวิวไม่ขึ้นสักที
จริงเหรอ
เราต้องการทำเพลงใหม่แล้ว
วันนี้แหละวันนี้แหละยอดต้องขึ้น
อ๋อจะมีเพลงใหม่
ฮะ จะทำเพลงใหม่
อยากทำเพลงใหม่
จะทำแบบค่ายเขานี่แหละค่ายคุณนี
จะทำเพลงใหม่
อ่ะ
โน่เนี่ยนีโน่
เหรอ
ไม่ใช่
เมธานีบูรณสิริ
ไม่ใช่คนละโน่คนละโน่
ไม่ใช่
คุณโน่
เจ้าของเขาชื่อนีโน่
ใช่ฮะใช่ฮะต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องมาตามเขาเลย
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
เจ้าของเพลงนี้ก็คือสไปรท์นั่นเอง
อ่า
เออ
ใช่ไหมฮะคนนี้เขาบอกว่าไม่ธรรมดา
อ่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
เพราะว่าเขาเป็นคนไทยคนแรก
อ่ะ
ที่ติดชาร์ตบิลบอร์ด
บิลบอร์ดที่เป็นชาร์ตที่แบบว่าอันดับโลก
ใช่
บิลบอร์ดที่อยู่ตามทางด่วนนะฮะ
ไม่ใช่
บิลบอร์ด
คนละอันกัน
คนละบิลบอร์ด
เฮ้ยเพลงฮอตฮอตที่ติดบิลบอร์ดเนี่ยมีลิ
อันนี้เป็น ใช
ซ่าอะไรอ่ย่างนี้เนาะ
บิลบอร์ดเป็นชาร์ตเพลงที่เขาจัดอันดับแบบของโลกเลยแล้ว
ที่ ใช่
ใช่
ติดอันดับที่ 89
อุ้ยขนลุก
อันนี้ถือว่าเป็นเพลงไทยที่เป็นเนื้อไทยเพลงแรกครั้งแรกที่ติดบิลบอร์ด
ขนลุก
ไม่มีอีกเพลงหนึ่ง
เจ๋งปะล่ะ ถือผมมา
พรหมจรรย์
พรหมจรรย์
จาก
คือ
ถือผมมาจาก
พรหมจรรย์เขาว่าจะซื้อบิลบอร์ดแต่ตามทางด่วนไม่ได้ติดบิลบอร์ดตรงนั้นเป็นทางด่วน
เพลงนี้เหมาะกับพี่เลยอ่ะเดี๋ยว
พยายามติดต่อซื้อแล้วแต่เขาไม่
อะไรอ
เขาไม่ขายอ๋อโอเค
ขายพี่โอ
อ๋อนี่อย่ามาเมาส์เดี๋ยว
ไม่ชอบแล้วนะนี่ไม่ชอบพิธีกรแล้วนะ ข่มเหงกับพรหมจรรย์กูเยอะมากเลยเนี่ย
ไปเถอะวันนี้จะมารอทำไมล่ะไป
ไปคุยกับเขามาไปเลย
ไปไหมฮะ
คุยกับเขา
มะอ่ะไป
ไปสิฮะไปสิฮะ
แล้วดูสิถือพรหมจรรย์หลุดออกมาหมดเลย
หลุดหมดเลย
เอาไปแล้วไป
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี่ก้อนโตนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโดอยู่กับพี่นะมันลำบาก
นี่ไงสวัสดีครับโอ้น้องส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ไปสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
โอ้ยิงกันเยอะเลยครับ
สวัสดีครับ
ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวจริงครับพี่
ตัวจริงเปล่า
ตัวจริงนะ
ใช่บาลัมบาลัมไง
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
ใช่ครับพี่
เอาซะหน่อย
บาลัมบาลัมบัมบัม
เออ เฮ้ยซะหน่อยสินะซะหน่อย
ไอ้คุณโอลองสิลองบลัมบัมบัม
ไม่เอาแล้วจะไม่เป็นอ่ะ
ชวน นี่ ชวนแม่เขาเต้นหน่อย
แย่จริงๆ
มาไป
อะไรล่ะ
บาลัมบาลัมบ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 าลัมบัม
แม่เร็ว แม่จัดไป เอวมาเอวมาแม่
ยังไงนะโอ
บาลาบาลา
้ ย
เลื้อยแม่เลื้อย
บัมบัม
แค่นี้
เลื้อย
บัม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 
โอ้ยอยากให้เห็นหน้าอยากจะถอดหน้ากาก
นี่ เราอะเรายังดูเต้นนะอันนี้เหมือนออกกายภาพบำบัดอะ
ไม่
จริงนั่งมาเถอะ
อะไร
นั่ง
เมาส์ต่อมา
ครับพี่
น้องสไป
โอ้ย
เอายังไงดี
โอ้วันนี้ได้เจอตัวจริงวันนี้ได้เจอตัวจริงถามงี้ก่อนเลยสไปเพลงดังมากโด่งดังไปถึงต่างประเทศพอ
เรานั่งห่างกันอย่างนี้โอเค เป็นยังไงบ้าง
โอ้
รู้ว่าเพลงเราได้ติดบิลบอร์ดนี่รู้สึกยังไง
บิลบอร์ดนี่คือต้องบอกก่อนว่าครับตอนแรกที่ผมรู้จักแบบที่พี่เขาบอกอ่ะผมก็แบบเฮ้ยบิลบอร์ดมันคืออะไรอะไรนะพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับก็นั่งทำเพลงไปเหมือนเดิมแล้วก็จนพี่ๆเขามาอธิบายว่าเออบิลบอร์ดนี่มันคือ
ฮะ อ่า
top chart ระดับโลกเลยนะอะไรแบบนี้ผมก็เลยโอ้มันยิ่งใหญ่มากเลยแล้วนะครับพี่
อ่า เออ
มันเป็นชาร์ตระดับโลกจริงๆที่แบบอ่ะถ้าเป็นศิลปินระดับ
ใช่
มี
อืม
โลกก็
ใครบ้างนะคุณ
จัสตินบีเบอร์
อืม
อารีนาแกรนเด
ใช่
อืม
รีฮันน่า
คือ
และอีกเพลงหนึ่งก็เตรียมจะขึ้นพรหมจรรย์
ของเรา ใคร
ผมมัน
เพลงพรหมจรรย์เนี่ยจะขึ้นต่อจากนี้
ฮะ
ใช่ของสไปซ์อันดับที่เท่าไหร่นะคะ
89ครับพี่
89
89นี่พรหมจรรย์
พรหมจรรย์อย่าว่าแต่บิลบอร์ดนะชาร์ตไทยยังไม่เคยเข้าเลยนะ
จริงเหรอ
ยังไม่เคยเข้าเลย
วันนี้แหละหลังจากนี้แหละ1 ปีผ่านไป คุณเข้าแน่
เออ
เออ
อ่ะ
แต่ชาตินี้ถ้าจะเป็นระดับเอเชียพูดให้เห็นภาพนะฮะคุณผู้ชมก็คือถ้าเป็นพวกเรนก็จะเป็นพวกเรน
เนาะ อ่า
แบล็คพ
อ่า
แบล็คพิง
ิงใช
ก็คือระดับเป้ง
่
แต่ตอนนี้คือคนไทยคนแรกอ่ะนี่คือความภาคภูมิใจของคนไทย
ๆใหญ่ๆ เออ
คนแรกด้วยอ่ะที่
นะ
เนาะ
สำคัญอ่ะโอ้สไปอายุเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ถามหน่อย
ครับ อายุ15ครับพี่อายุ 15
แล้วเริ่มทำเพลงตั้งแต่เท่าไหร่อ่ะ
เริ่มทำเพลงถ้าเริ่มจริงๆจังๆนี่ประมาณ13 14ครับเริ่มเขียนเนี่ยพี่เพราะว่าตอน12เนี่ยเป็นช่วงแรกๆที่ฟังครับ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบฟังฟังแล้วก็เริ่มชอบก็เลยแบบอยากลองเขียนบ้างว่าเฮ้ยเราจะมีเขียนเท่ๆแบบเขาบ้างได้ไหมอะไรแบบนี้ครับก็เลยลองเขียนดูอะพี่
อืม เออเออ อ๋อแล้วหลัง
จนมาถึงตอนนี้
นี่เห็นได้ยินว่าแบบได้รับการติดต่อว่าให้อยากให้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยที่ประเทศไหนบ้างตอนแรก
ใช่ครับใช่ครับตอนแรก อังกฤษครับอังกฤษตอนแรกที่จะ
นี่ไป
อ๋อ
ไปครับ
ถึงนั่น
บิลบอร์ดชาร์ตเขาอยู่อังกฤษไงคุณ
ใช่ครับพี่ แต่แบบว่าอยู่ดีๆก็โควิดนะพี่เนาะก็อดไปเลย
โควิด
จริงนะฉันอยากจะให้น้องแบบได้ขึ้นเวทีนั้นแล้วฝรั่งอ่ะเขาจะร้องเพลงนี้อ่ะอยากจะฟังสำเนียงอ่ะ
เออ เขาคงบาลาลัมบัมบัมกันทั้งหอเนาะเออ
ใช่
เนอะอยากให้ฟังท่อนตอนแรปที่เป็นภาษาไทยแล้วก็เนอะ
อืมครับใช่ครับ
เออ
อยากจะลองฟัง
ภูมิใจมากนะพี่นะ
เนอะภูมิใจภูมิใจด้วย
เนาะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะแล้วที่สำคัญคืออายุเท่านี้
ยังน้อยอยู่เลยอ่ะ
ใช่
เออ
แต่ความเด็กจะ go inter ไม่ได้ไปอังกฤษไม่เป็นไร
ใช่ อืม
อยู่เมืองไทยก็มีงานติดต่อเข้ามาเป็นงานอินเตอร์เหมือนกัน
ใช่
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ทำอะไรฮะ
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์แอนิเมชันดิสนีย์ครับของหนังเรื่องรายาครับเป็นหนังการ์ตูนครับพี่
อ๋อหมายถึงว่าร้องเพลง
ได้ ใช่ครับพี่เป็นเพลงประกอบหนังเรื่องนั้นนะครับ
ฮะ อ๋อ
เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับเป็นภาษาไทยร่วมร้องกับพี่ๆอีก3ประเทศครับ
เอาแล้วเราแต่งเนื้อด้วยไหม
แต่งเนื้อเอง100% ครับ
อ๋อเขาให้เราแต่งเนื้อด้วย
ใช่ครับพี่ก็วันนั้นเขาก็ส่งมาว่าแบบอยากให้มันมีภาษาไทยอยู่ในเพลงนั้นเลยเพราะว่าในหนังเรื่องนั้นครับมันมีคำว่าตุ๊กตุ๊ก
อืม
อ่า
คือเป็นชื่อสัตว์เลี้ยงของหนังเรื่องนั้นนะครับที่ก็จะเป็นตัวละครอะไรเนี่ยครับแล้วมัน
อ่า
ใช่เป็นเหมือนไอตัวกลมๆ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออใช่เออใช่นะ
ทำไมได้อะแม่ทำไมได้อะ
ทำไมคุณรู้ล่ะทำไมคุณรู้เหรอ
ทำไมแม่ได้อะ
ฉันดู แกว่าพวกแกไม่ดูหนังเนี่ย
เหรอ อ๋อ
สันได้อย่าง
ตกใจเลยอ่ะทำไมรู้วะ
เนี่ยขอท่อน
ใช่
อ๋อ
หนึ่ง
เออ
นะในคืนที่ไร้แสงดาววันที่เสียใจยังมีตุกตุกข้างกายขอบคุณทุกๆเรื่องราวที่คอยนำพาและสอนให้ฉันเชื่อใจ
อื ม อ่า
เอาพรหมจรรย์ใส่ลงไปตรงไหนก็ได้
ได้ครับพี่ไว้เพลงหน้ากันไว้เพลงหน้ากัน
เข้าใจไหมรอเพลงหน้าเออมาขอด้วยมา
สะเทือนใจนะเนี่ย
โอเคครับ
เออ
ใช่นี่มันหนังเด็กดิสนีย์มันเกี่ยวกับเรื่องราวของโลกใบนี้ที่แบบคนสูญหายไม่เกี่ยวกับพรหมจรรย์ก็
ฮะ นี่พูดตรงๆนะฮะอย่าว่าเธอสะเทือนใจเรื่องพรหมจรรย์เลยเห็นนะว่าบ้านมีห้องแอร์
พี่รู้นะพี่รู้นะว่ามี
ไม่แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะดูเหงื่ออยู่
ใช่
เหงื่อนุ้ย
ดูสิสภาพคือไม่ใช่ไม่ได้แล้วอะ
คือรองพื้นไหลแล้วมึง
พี่รู้นะ
อุ้ยแม่อย่าพูดว่าลองพื้นหน้าสดหน้าสดแม่
พี่เขารู้นะว่าที่เนี่ยมีห้องแอร์อ๋อโอเค
อ่ะสไปซ์พาพี่เข้าบ้านเถอะพี่ร้อนมาก
โอเคครับ ได้ครับ
ไปงั้นเราเดี๋ยวเข้าไปหาพี่นีโน่ข้างในไป
ได้ครับ
บัมบัมบาลาลัมบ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 าลาบาลัมบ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 าลาบาลัมบัมบัม
เราเจอแล้วคุณ
สวัสดีครับ
คุณนีโน่
นีโน่
สวัสดีค่ะ
เจ้าของเพลงคนขี้เหงา
ไม่ใช่
นั่นเป็นที่มาชื่อผมเลยนะพี่
ชื่อคุณได้อำได้ตลอด
ทำไม
จริงเห
จริงป้า
อ่ะ
รอพี่
จริงป้า
จริงครับ
ทำไมอ่ะชอบพี่โน่เหรอคะ
ก็แต่ก่อนคุณพ่อ ตอนหนุ่มๆเขาหน้าเหมือนครับ
อุ้ยคุณพ่อ
คุณพ่อหน้าเหมือนพี่นี
ที่
อ๋อ
ใช่ครับ
โน่
โอ้ยโถเอ็นดู
ใช่ครับ ก็เลยได้ชื่อนี้มาครับ
อ๋อโถ
พี่โน่ดูดีใจ
เฮ้ยผมเพิ่งรู้เหมือนกันเลยนะครับ
เอ
อะไร
อ
เออ
เออพี่นีโน่อันนี้คือ
ครับพี่
อ่ะ
บ้านของคุณนีโน่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับที่นี่ทำเป็นอะไร
เป็น home office ครับก็คือแบบว่าเป็นสตูดิโอให้น้องๆได้เข้ามาแบบว่าแต่งเพลงได้เข้ามา
ครับ
อืม
แบบว่าทำกิจกรรมอะไรที่เนี่ยครับ
ใช้คำว่าค่ายเพลงได้เลยไหม
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นค่ายเพลงเลย
ใช่ครับเป็นค่ายเพลงครับ
จริงๆนีโน่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆเพลงมากเลยเนาะ
เออ
ใช่
ครับ
เพลงอะไรบ้างอ่ะ
เออเช่นอะไรบ้าง
โอ้มีเยอะมากครับมีพี่ก๊อฟ Fucking Hero มี
อืม
2P มีLazy Loxy มีเยอะค่อนข้างเยอะครับ
อ๋อ
จนล่าสุดก็คือเพลงนี้เพลงของสไปร์ทน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ทน
ตอนนี้
กี่วิวแล้วอยากรู้
เออ
เราเช็คเลยไหมฮะ
เช็คเลยได้ไหมเออมีใคร
เปิดเลย
เออออน
นี่ไงนี่ไงตอนนี้109
นี่ไง
ล้านวิว
เฮ้ย
หนึ่งเดือนนะอันนี้คือในหนึ่งเดือนนะ
โอ้
ไม่เมื่อ2 วันก่อนนี้ดู99 ล้านวิวนี่ขึ้นเร็วมากนะ
เออทำไมขึ้นเร็วมากอ่ะแล้วอย่างนี้เราได้เงินยังไงอยากรู้อ่ะ
เอออันนี้ 109 แล้ว
ถ้า100 ล้านผมไม่แน่ใจอ่ะน่าจะแบบประมาณเฉลี่ยประมาณเกือบล้าน
เออ
ล้านวิวได้ 10,000
เขาบอกหลัก
ใช่ใช่
100 ล้านวิวได้1 ล้านบาทอัน300 ล้านวิวได้3 ล้านบาท
ซึ่งอันนี้นุ้ยมีประสบการณ์คือได้มาแล้ว
อ๋อนี่เขา
ได้มาล้านหนึ่งแล้ว100 ล้านตอนนั้น
อันนี้เขาได้นี้นุ้ยอ่ะ
ได้อะไร
350 ล้านวิว ได้3 ล้าน5แสน
เออ
สารภาพตรงๆเลยพรหมจรรย์ยอดวิว3
เออ
ล้านวิว
อ่า
ลงทุนประมาณ 800,000 บาททั้งหมดนะ
เออ แล้วได้เท่าไหร่
30,000 บาทเนี่ยไอ้ที่ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยล้านวิวเฉลี่ย 10,000 บาทนี่คือเรื่องจริงเลย
ครับ
เออแล้วอย่างเงี้ยของสไปซ์อ่ะ
ครับ
ลงทุนเท่าไหร่อ่ะอยากรู้ของคุณเขาพรหมจรรย์เขาตั้ง7-8 หมื่น
จริงจริง
7-8 แสนนะอย่า7-8 หมื่น
คุยพูดเขา 7-8 หมื่นไม่ได้นะเขาโมโหนะ
ให้เกียรติด้วยนะครับพี่โอ 800,000นะฮะ
7-8 แสนสไปซ์ล่ะ
โอ้โห จริงจริงๆไม่อยากบอกตัวเลขเลยครับเพราะว่าจริงๆเพลงเนี้ยครับเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิดเนาะแล้วก็ตอนนั้นน้องก็คือทุกค่ายผมก็คือถูกแบบ cancel โชว์หมดเลยครับ
อ๋อ ค่ะ เออนี่ไง
อืมเออ
แต่มันดังจริงๆอ่ะ
จริง
เออ
ชีวิต
เพลงมันจะดังอะเนาะ
ชีวิตเปลี่ยนไปบ้างไหมเพลงดังขนาดเนี้ยสไปซ์อ่ะ
ก็ยังเป็นคนเดิมครับพี่ก็
นะ
อืม
ครับแล้วก็
แต่เห็นบอกว่าช่วงแรกตอนเพลงดังสไปร์ยังได้มีออกคอนเสิร์ตบ้าง
ใช่ครับมี
ช่วง 2-3 เดือนแรก
ใช่ครับมีออกคอนเสิร์ตครับหลังจากที่จบรายการ Show Me the Money ครับ
ฮะ
มีคอนเสิร์ต
เดือนหนึ่งก็หลายงานเหมือนกัน
ครับก็หลายงานครับพี่20อะไรแบบนี้ครับ
เดือนหนึ่ง20งานนะนุ้ย
ใช่ครับ ช่วงนั้นพุ่งมากครับ
นี่พี่ออกเพลงนะพี่ต้องไปขอเขาออกงานนะ
จริงเหรอพี่
ไม่มีใครตามพี่เลยอ่ะ
โอ้พี่ดังนะ
พี่ดังนะ โอ้น้องอะนะน้องเขายังไม่มีเขี้ยวเล็บ
เนี่ยแล้วกว่าเขาจะมาถึงวันนี้ชีวิตเขาไม่ง่ายนะ
ครับ
สไปถือว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้าง ที่บ้านลำบาก
ครับ
พูดคำนี้ได้เลย
ครับก็ได้ครับ
คุณพ่อทำอะไรอะคะ
คุณพ่อผมขับรถหัวลากส่งตามศูนย์ครับ
ขับรถหัวลาก
ใช่ครับรถใหม่ๆครับเอาไปส่งตามศูนย์ส่วนแม่ก็ทำงานเป็นพนักงานโรงพยาบาลครับตอนแรกเนี่ยครับที่ไม่ได้ทำงานประจำเนี่ยคือมีขายข้าวโพดครับขายข้าวโพดขายงานกลางคืน
ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ไปช่วยครับพ่อแม่ขาย
ที่ไหนอะคะ
ก็ตามงานประจำปีครับงานวัดอะไรแบบนี้ครับก็จะไปคั่วข้าวโพดขายกับพ่อ
เรียนหนังสือด้วย
เรียนหนังสือด้วย
ตอนนี้ที่บ้านยังอยู่
ที่บางปะกงครับใช่ครับ
เห็นบอกว่าบ้านนี่คือน้ำท่วมตลอดเวลา
ใช่ครับพี่มันจะท่วมเป็นวัน
ท่วมถึงขั้นไหน
มันก็ท่วมเข้ามาในบ้านครับแล้วก็แบบแล้วบ้านผมมัน
สมมติพื้นต่ำอย่างนี้
ใช่ครับมันพื้นต่ำเลย
ก็คือเปียกอะ
ความเสียหายครับ
เสียหาย
เห็นบอกถึงขั้นต้องนอนกับน้ำเลยบางที
ใช่ครับบางทีแบบผมหลับอย่างเงี้ยตื่นมาแล้วแบบเอ้ยน้ำท่วมแล้วอะไรเนี่ย เพราะว่าแบบตอนมีเตียงครับพี่ตอนนั้นมันมีเตียงแล้วผมก็เลยให้แม่กับน้องนอนบนเตียงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกตะขาบอะไรเนี่ยพี่ก็เลยแบบผมก็นอนกับพ่อได้เพราะว่าแบบก็ไม่ได้กลัวอะไรสักเท่าไหร่อะพี่แล้วก็นอนแล้วมันก็แบบอุ้ยเปียกเฉยเลย ตื่นมาก็น้ำท่วมครับพี่
ดูสิ
เอ็นดูว่ะ
เห็นบอกว่าคือโดนตะขาบ
เขาเรียกว่ากัดคอไป
กัดคอ
แร็ปเปอร์แถวหน้า
อืม
เฮ้ย
ใช้ว่าระดับโลกดีกว่า
จะขอมา battle กับสไปร์
ใช่ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไก่ทอด KFC
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ